ความเป็นมนุษย์และการอยู่อยากมีคุณค่าถ้าหากว่าไม่เบียดเบียนใครรักษาใจตนไม่ให้เวียนบุญอยู่กับความชั่วต่างๆก็ยังถือว่าผู้นั้นยังพอที่จะเลืนงอกงามได้อยู่ชีวิตของคนเราจะมีความสุขสงบมันก็ต้องมีสิลประกอบไปด้วยตออเริ่มต้นเอาแค่สินห้านี้รักษากายวาจาและก็ใจของตน ให้อยู่ในทั้งห้าข้อนี้ความดีก็จะประดับเข้าสู่จิตสู่ใจเพราะสิ่งทั้งห้าข้อก็บอกความดีว่าอย่างถูกต้องไม่เบียดเบียนชีวิตคนและสัตว์ไม่พูดปดหมดเถ็ดส่อเสียดนิน,นทาไม่ประพฤติผิดในการมไม่ลักทรัพย์ยักยอกเอาทรัพย์ของผู้อื่นหรือโกงทรัพย์ของผู้อื่นมาเป็นของตัวเองไม่เดื่มสุราของมื่นเมาจนเสียสติรากเง่าของสินโดยแท้